เลขารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเตรียมเชิญหมอพรทิพย์ดูชันสูตรศพแตงโมรอบสองที่กระทรวงยุติธรรมว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรักษ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงชี้แจงถึงกรณีที่ครอบครัวของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมและทางด้านของนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความได้มีการยื่นหนังสือร้องขอให้มีการผ่าชันสูตรศพหลังสงสัยร่องรอยบาดแผลแตงโมสิบเอ็ดจุดโดยว่าที่ร้อยตรีกฤษณะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเผยว่าทางด้านแม่ของแตงโมญาติและทนายกฤษณะได้มีการยื่นหนังสือร้องขอให้กระทรวงยุติธรรมให้มีการผ่าชันสูตรศพพิสูจน์ทราบภายหลังจากที่มีข้อสงสัยผลการชันสูตรหลายจุดโดยประเด็นหลักๆมีการขอภาพถ่ายจากทางด้านของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและสถานีตำรวจแห่งชาติในการผ่าชันสูตรครั้งแรกโดยจุดหลักๆที่ทนายความได้มีการแจ้งนั้นประกอบไปด้วยหน้าผากคอข้อพับหลังหัวเข่าขวาเป็นรูพบทรายและโคลนในปอดรอยช้ำบริเวณด้านหลังรอยช้ำที่บริเวณใบหน้าและเบ้าตาข้างขวารอยแดงบนหน้าอกฟันหลุดและรอยบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาขวาทางกระทรวงยุติธรรมได้มีการเชิญคณะกรรมการบุคคลภายนอกที่เป็นหน่วยงานของทางการแพทย์มาสามหน่วยงานคือโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลจุฬาและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์บวกกับเชิญหมอจากนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจที่เป็นคนผ่าชันสูตรศพครั้งแรกมาเข้าร่วมในการผ่าชันสูตรซึ่งการผ่าครั้งถัดไปจะผ่าที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โดยตรงและจะมีการเชิญคณะกรรมการทั้งหมดสิบห้าคนประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานกรรมการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเลขาธิการองค์การสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินายกแพทยสภาและผู้บัญชาการสำนักงานกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกแปดคนเมื่อมีมติในที่ประชุมแล้วทางกระทรวงยุติธรรมจะมีการส่งกลับไปให้พนักงานสอบสวนได้มีการรับผิดชอบเพื่อให้ทราบผลการชันสูตรอีกครั้งส่วนแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาจะเชิญมาเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์เนื่องจากเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โดยเป็นตัวแทนของกระทรวงยุติธรรม